ซันวงศธรเผยครอบครัวมีความสุขดี คอนเฟิร์มงานแต่งยังคงกำหนดเดิมนะคะพี่น้องคะซึ่งเรื่องนี้ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนค่ะที่เขามาคอมเมนต์นะคะบางคนก็คอมเมนต์ไปในทางบวกบางคนก็คอมเมนต์ไปในทางลบ บางคนก็บอกว่า ยังจะมีอยู่ไหมสำหรับงานแต่งของแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรทางปะปีซันบอสซันวงศธรก็ออกมาประกาศชัดเจนคืองานแต่งยังเป็นกำหนดเดิมนะคะพี่น้องคะแล้วสิ่งที่ซันวงศธรออกมาพูดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของ เอส พี มีเฮนั่นก็คือการที่จะมีเบบีพี่น้องงานนี้ทำเอาหลายๆคนพี่น้องคะออกมาแสดง งานนี้ทำเอาหลายๆคนออกมาแสดงความคิดเห็นอยากให้ปะปี้ซันมีปะปี้ตัวเล็กออกมาให้เร็วที่สุดนะคะทางด้านซันวงศธรเพิ่นก็ออกมาคอนเฟิร์มว่ามีแน่นอนสำหรับเบบีนะคะงานนี้ต้องรอเซอร์ไพรส์จากแพรวพราวแสงทองเพิ่นว่าจังซี่พี่น้องแล้วสำหรับน้องคะทางเพจดังเพจหนึ่งได้ออกมาพาดหัวข้อได้เอาลงมาพาดหัวข่าวแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับ เรื่องนี้พี่น้องคะได้มีเพจดังเพจหนึ่งได้เอามาพาดหัวข่าวแบบนี้นะคะบอกว่าป๊ะปี้ซันแฮปปี้สุดๆเผยสถานะครอบครัว สุขสันต์ลั่น สุขสันต์ลั่นเรื่องลูก มีอยู่แล้วรอติดตามเซอร์ไพรส์จากแพรวพราวนะคะนักร้องหนุ่มลิเกซันวงศธรปาปี้ซันได้ออกมาเปิดเผยถึงความสุขในชีวิตณปัจจุบันโดยเน้นย้ำ โดยเน้นย้ำว่า โดยเน้นย้ำว่าตอนนี้เขามีความสุขดี กับการดูแลสองเต้านาริตะและโตเกียวและกำลังตื่นเต้นกับสมาชิกใหม่ก็คือลูกป้าแจ๋วที่กำลังจะลืมตาดูโลกปะปีซันจะมีลูกเลยไหมนั่น ซัน ปะปีซันจะมีลูกเลยไหมนั่นซันได้ตอบอย่างชัดเจนว่าเรื่องลูกมีอยู่แล้วแต่ยังคงเป็นปริศนาว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โดยให้แฟนๆติดตามความคืบหน้าของครอบครัวซุปเปอร์สตาร์คู่นี้กับแม่แพรวต่อไปนะคะพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้ทางด้านซันวงศธรและแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนนะคะเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่สนับสนุนคนที่ support นะคะ ซันวงศธรและ อ่าแพรวพราวแสงทองต่างก็มีความปลาบปลื้มยินดีพี่น้องคะที่ทั้งคู่ได้ออกมาพูดชัดเจนนะคะสำหรับงานแต่งพี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะคะมีแน่นอนซันวงศธรและแพรวพราวแสงทองตอนนี้ก็ตอนนี้บอกได้เลยว่าซันวงศธรไม่แคร์กระแสดราม่าอะไรนะคะเสิร์ฟความหวานหาความสุขให้กับครอบครัวและก็ ตัวเองนี้ทางด้านซันวงศธรและแพรวพราวแสงทองเสิร์ฟหวานเต็มๆพี่น้องคะความสุขที่เราหาได้เองนะคะถ้าเฮาสิไปเฮ็ดตามใจคนอื่นนะคะมันเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องคนทั้งประเทศจะให้มารักเราทั้งทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้มิฉะนั้นแล้วเราก็อย่าไปแคร์กระแสที่เขาไม่ยินดียินร้ายกับความสำเร็จของเราเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่านั่นคือความสุขเชื่อมั่นว่าแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรต้องผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน ทุกมื้อนี้ยิ่งเสิร์ฟความหวานตอกย้ำความรัก ตอกย้ำความรักแท้ที่ซันวงศธรนะคะเป็นผู้ชายที่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรก จนทุกมื้อนี้ เป็นเป็นการแสดงออกที่เสมอต้นเสมอปลายพี่น้องแต่ที่ ดูแล้วมีความสุขปลื้มใจดีใจแทนแพรวพราวแสงทองนั่นก็คือโมเมนต์ปะปีอยู่กับเด็กๆพี่น้องคะถึงแม้ว่าปะปีซันไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็ทำหน้าที่ ผู้มาดูแลไอ้สองเต้านะคะพี่น้องคะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็ม เป็นคนที่ ทำหน้าที่เอิ้นว่าพ่อเลี้ยงนั่นแหละพี่น้องคะได้เป็นอย่างดีพี่น้องแล้วเด็กๆนาริตะโตเกียวก็รักปะปีซันนะพี่น้องเด็กน้อยเนาะอยู่กับไผกะฮักผู้นั้นซึ่งเป็นภาพเป็นโมเมนต์ครอบครัวที่ดูแล้วอบอุ่นแล้วเฮาแฟนคลับ เอฟ ซี เห็นแล้วก็มีความสุขไปนำพี่น้องคะบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นก็สร้างนะคะกะพยายามที่จะไปด้วยกันให้ได้สำหรับแพรวพราวแสงทองและซันวงศธร เชียร์ให้ซันวงศธรน่ะ หนักแน่นอย่างนี้ตลอดไป อย่าอ่อนแม้แต่นิดหนึ่งอย่าอ่อนข้อให้กับศัตรูแม้แต่นิดหนึ่ง เมื่อใดที่เขาเห็นช่องโหว่หรือว่าเห็นความจุดบอดของเราน่ะ เขาจะขึ้นคร่อมเราทันทีเลยสำหรับซันแล้วตอนนี้ก็คือ ไม่ต้องไปสนใจคนที่เขาไม่ชื่นชอบนะคะเป็นกำลังใจคนที่ชื่นชอบซันและแพรวพราวมีเยอะแยะมากมายพี่น้องคะแล้วสิ่งที่เราพึงทำนั่นก็คือ ครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ดูแลสองเต้า แล้วก็แพรวพราวแสงทอง แล้วอีกสมาชิกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวนั่นก็คือลูกของป้าแจ๋วพี่น้องก่อนอ่าท้ายคลิปนะคะกับฝาก ถึงป้าแจ๋วด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถึงวันถึงเวลาถึงจังหวะชีวิตที่น้องเขาจะมาอยู่กับป้าแจ๋วแล้วนะคะก้อนนานี่กะอ่าหลายๆเทื่อนะคะที่ที่น้องบ่ได้อยู่นำแต่ตอนนี้ค่ะ น้องมาแล้วเป็นผู้ชายสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านแสงทองนะคะ เชื่อมั่นว่าครอบครัวนี้จะเพิ่มความอบอุ่นมากขึ้นพี่น้องคะ แล้วซันวงศธรก็บอกชัดเจนว่ากำลังเห่อกับสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาร่วมในครอบครัวนะคะ นั่นก็คือลูกป้าแจ๋วนั่นแหละพี่น้องคะ แล้วทางด้านซันวงศธรนะคะกับเป็นอีหยังทีน่ารักอบอุ่นเมื่ออยู่กับสองเต้านะคะ ของเต้านาริตะกับเต้าโตเกียวนะคะ เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนแพรวพราวแสงทอง อย่างน้อยก็มีคนเดินเคียงข้าง มีคนคอยดูแล คอยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหาย เรื่องนี้พี่น้องคะกะถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีนะคะ ทางด้านซันและก็แพรวพราวแสงทองออกมาประกาศลั่นเรื่องแต่งงานแล้วก็เรื่องมีเบบีนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะว่า เรื่องเบบีมีแน่นอน แต่ต้องรอคอน confirm อีกทีหนึ่งรอเซอร์ไพรส์จากแพรวพราวแสงทอง แล้วงานแต่งก็เป็นกำหนดการเดิมนะคะ งานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี สามสามเด้งเลย รวมถึงป้าแจ๋วด้วยนะคะ ที่มีสมาชิกใหม่ให้กับพวกเราได้เชยชมนะคะ ถือว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะกำลังใจให้กับซันวงศธรนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะทำในสิ่งที่เราคิดว่ามีความสุขที่สุดทำในสิ่งที่เราคิดว่านั่นคือความสุขของครอบครัว อย่าไปใส่ใจ อย่าไปสนใจกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ดราม่าด้อยค่าเราต่างๆนานาขอให้ซันวงศธรเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นอย่างนี้ตลอดไปค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ